สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ดิฉันมีพันไม้น่ารักน่ารักมาฝากอีกแล้วค่ะ นี่ก็คือ ต้นสับปะรดสีนะคะ เป็นไม้ประดับชนิดหนึ่ง ทราบมาว่ามีถิ่นกำเนิดมาจากอเมริกาใต้นะคะ เป็นพืชทนกับสภาพอากาศได้ดีค่ะ จึงเป็นที่นิยมในการจัดสวนนะคะ มีหลากหลายพันธุ์ ทั้งสายพันธุ์ที่มีใบแคบและใบกว้าง มีหลายไซส์หลายขนาดเลยนะคะ น่ารักเนาะ น่ารักมากเลยค่ะ มาดูอีกกระถางนะคะ กระเช้านี้ก็จะถูกจัดวางไว้กับกระถางมะพร้าว ดูสวยน่ารักลงตัวกันเลยนะคะ ดูสิคะว่าใบของเขานี่ เป็นสีแดง สะท้อนแสงแล้วก็เป็นประกายมากเลยค่ะ สวยเนาะ ลักษณะเด่นของเขาก็จะมีกีบที่ทนทานค่ะ แข็งแรงเลี้ยงง่าย ดิฉันรับรองเลยนะคะว่าเป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่ายดูแลง่ายค่ะ ท่านผู้ชมคะ สับปะรดสีจะมีลวดลายและก็สีที่สวยงามแตกต่างกันออกไปนะคะ สามารถแตกหน่อได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ แทบจะเรียกว่าเป็นไม้อมตะเลยค่ะ มีประโยชน์ด้านการดูดสารพิษนะคะ หรือฟอกอากาศได้เป็นอย่างดีค่ะ สามารถปลูกได้ทั้งในที่ร่มและก็กลางแดดจัดๆนะคะ กระถางนี้ก็จะเป็นสีเขียว ประกายชมพู ดูสิคะ สวยงามมากเลยค่ะ สวยเลอค่าอีกแล้ว นี่ค่ะ อยากให้ผู้ชมได้ เห็นความ สวยงามของ กลีบใบเขานะคะ เดี๋ยวสักพักเขาคงจะแตกหน่อขึ้นเรื่อยๆค่ะ ดูสิคะ ประกายสีชมพู อ่อนหวานมากเลยค่ะ ท่านผู้ชม อย่าลืมหามาปลูกกันนะคะ มีไว้ กระเช้าละต้น กระถางละต้นได้เลยนะคะ ดิฉัน ชอบมากเลยค่ะ ถึงได้เอามาฝากกันนะคะ ดูแลง่ายมาก ปล่อยเขากับธรรมชาติ เขาก็จะมีความงดงามไม่แพ้ ต้นไม้พันธุ์อื่นๆเลยนะคะ สีแดงก็โดดเด่นเป็นประกายแดง รับกับแสงแดดมากเลยนะคะ สวยเนาะ สวยอีกแล้ว สวยไปหมดเลยทุกคน ดูสิคะ ชมพู หวานอบอุ่น เป็นประกาย ทุกคนคะ รักกันชอบกันก็อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ ดิฉันจะได้มีกำลังใจ ที่จะทำคลิปดีๆมาฝาก อีกนะคะ สำหรับคลิปนี้ ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ